เช้านี้นะครับ พอได้กับข้าว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับ วันนี้ผมก็จะพาออกไปหาดักปลาไหลกันอีกแล้วนะครับ นี่ เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นปลาตะกับนะครับ หรือที่บางพื้นที่เขาก็เรียกกันว่าปลาหมอช้างเหยียบ ปกตินะครับ ผมก็จะใช้เป็นปลานิลแต่ปลานิลไม่มี ผมก็เลยใช้เป็นปลาตะกับนะครับ วันนี้ นี่ ผมก็จะตัดเป็นชิ้นประมาณ สองนิ้วนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ครับ มา ได้เวลามาลุ้นบังรันกันแล้วนะครับ ดูว่าจะหมานหรือเปล่าวันนี้ ไปลุ้นกันครับ นี่ โอ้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 น้ำท่วมบูธ มาครับ มาดูกันกระบอกแรก เสียงน่าจะ โอ้โห แจ๋วเลยนะครับ กระบอกแรก นี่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  สามกระบอกแล้วนะครับ มีเข้ามาแค่หนึ่ง มามาดูกระบอกนี้ โอ้ย อันนี้มีครับ มี มี นี่ กระบอกที่สี่มีตัวครับ ดิ้นกระดึกกระดึกกระดึก โอ้ย น่ามีนะครับ โอ้ย อันนี้มีครับผม ดูกระบอกนี้กันครับ อุ้ย มีครับ นี่ นี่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  สีน้ำตาลนี่ แจ๋วอยู่ เหมือนจะมีอีกแล้วนะครับ นาน มีครับ แจ๋ว ครับ มาดูกระบอกนี้กันต่อเลย อุ้ย เสียงน่าจะมีอีกหรือเปล่า โอ้ ไม่มี มาครับ มาดูผลงานเช้านี้กัน วันนี้มีเข่าน้อยนะครับ แถมยังตัวเล็กด้วย มาดูกันว่าได้สักเท่าไหร่ ครับ เป่า <laughs> โอ้ย อุ้ย ครับ แหมไซส์เท่าๆกันเลย นี่ครับผม อันนี้เป็นปลาตะกับย่างนะครับ ปั๊บ โอ้ย ตรงดิกเลยอันนี้ <laughs> นี่ ก็บอกละตัวก็บอกละตัวนะครับ รุ่นสวยๆเลยนะครับ แต่ไซส์เดียวกันทั้งหมด นี่ครับผม เช้านี้นะครับ พอได้กับข้าว